ตรงนี้ก็เป็นจุด checkpoint ชมวิวภูหอห้อม อุทยานแห่งชาติภูสวนทรายนะครับ ที่ checkpoint เราก็มาดูบรรยากาศของบริเวณอุทยานแห่งชาตินะครับ เขาก็ทำสถานที่ไว้ให้ชมวิวนะครับตรงนี้ ก็จะบอกถึงตำแหน่งต่างๆ ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายนะครับ ตั้งแต่ตำแหน่งที่ 1 ไปจนถึงตำแหน่งที่ในแผนที่นี้มีถึง 17 ตำแหน่ง เป็นทัศนียภาพระหว่างพี่น้องไทยกับสปปลาวนะครับ ฝั่งเช้านี้ก็บรรยากาศเย็นสบายนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีเมฆหมอกมาพอสมควรนะครับ ครับนั่นก็เป็นอีกบริบทหนึ่งที่เราได้มาสัมผัสกับอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายครับ บริเวณนี้ก็คงจะให้ความสุขไม่น้อยในการออกแคมปิ้งนะครับ ในห้วง 5 วันนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นที่ทำการของเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ บนนู้นก็จะเป็นตำแหน่งของบ้านพักครับ ครับวันนี้เราก็มายืนอยู่ตำแหน่ง checkpoint ภูหัวห้อมนะครับ ข้างล่างผมเป็นบรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ